สวัสดีครับคุณผู้ชม Speed Talk Special ครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูกระบะแรงๆ แล้วก็ เป็นใครไม่ได้ครับนอกจาก Seven Racing Drag หมูหยอง วันนี้บุกถึงอู่หมูหยองครับอู่ใหม่เขาเดี๋ยวเราตอนนี้อยู่ที่ตรงนี้เขาเรียกอะไรเลยมหาชัยเมืองใหม่มาทางมาสมุทรสาครทางไปสนามเทพนครอ่ะว่าง่ายๆตรงยูเทิร์นเกือกม้านี่เลยร้านอยู่ตรงนี้เลยร้านใหญ่โตเลยเดี๋ยวเราเข้าไปหาเจ้าตัวเขาดีกว่าว่าเจ้าสำนักหมูหยองเนี่ยทำอะไรอยู่ตอนนี้แล้วบุกอู่หมูหยองเลยครับไปครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่กับต้องบอกว่าเป็นเจ้าสำนัก Seven Racing Drag
ครับผม
ใช่ไหมหมูหยองนั่นเองนะครับสวัสดีครับหมูหยอง
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมูหยองแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักหน่อยชื่อเสียงเรียงนาม
ก็สวัสดีครับผมหมูหยองนะครับ Seven Racing Drag ครับก็เดิมทีก็ชอบแต่งรถมาอยู่แล้ว
คือเป็นพื้นฐานเป็นคนชอบเล่นรถอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ทำไมถึงมาติดใจเอากับต้องบอกว่าเป็นกระบะ common rail
ก็กระแสพี่
ตามกระแสแต่จริงๆก็ก่อนหน้านี้ก็เล่นกระบะมาก่อน
ตามตามกระแสด้วย ก็เล่นกระบะมาก่อน
เห็นบอกว่าทำมาตั้งแต่ปั๊มสายตั้งแต่รุ่นเก่าๆเลยใช่ไหม
เล่นเดิมทีเล่นครั้งแรกก็เป็นสเวิร์นพี่เล่นสเวิร์นมาก่อนก็ใช้เป็นรถตัว
อ่าฮะอ่าฮะ
ที ดี สองเจ็ดเนี่ยครับเครื่องยนต์ ที ดี สองเจ็ด
อ๋อ
รถเป็นนิสสันครับผม
เครื่องนิสสันทีดี
ครับผมก็เล่นมาก็สมัยนั้นก็อยู่อาจารย์เบิร์ตก็ทำทำเล่นเล่นกันอยู่ด้วยกัน
อ๋อ เบิร์ดหลักห้าเนี่ยนะอืม
ครับผมก็เลย ทำไปทำมาทำไปทำมาก็เราก็แบบเก็บเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนๆก็เอาเอามารถมาลองให้ทำดูพอทำไปทำมาก็ดันไปวิ่งแล้วก็บังเอิญได้แชมป์ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ความนับถือกันความเชื่อใจกันก็กลายมาเป็นอู่เดิมทีก็ไม่ใช่อู่
ครับ ก็เลยต่อเนื่องมา
ครับผม
ยาวมา
ทำเดิมเดิมทีทำอยู่บ้านแล้วก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาอู่ใหม่
เพราะว่าแต่ก่อนนี้ที่พี่อมเคยไปอู่อีกอู่หนึ่งมันจะเป็นในหมู่บ้าน
ใช่ครับผม
ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นอู่ใหม่ของหมูหยองเขา
ครับผม
อยู่ตรงไหนบอกคุณผู้ชมหน่อย
ถ้าเพื่อนๆที่จะมานะครับก็มาจากทางกรุงเทพผ่านมหาชัยเมืองใหม่มาสังเกตง่ายๆจะมีป้อมทางหลวงอยู่กลางถนนเลยครับ
อ่าฮะ ป้อมทางหลวงอ่า
กลางเกาะ อ่าเกาะกลางเลยครับวิ่งเลยจากป้อมทางหลวงเข้าคู่ขนานซ้ายมือเลย
เข้าเลนซ้าย
ครับผมเลยปั๊มปตทมาประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรอยู่ซ้ายมือเลยครับติดกับถนนใหญ่เข้าง่ายสะดวกครับ
มันจะมีเขาเรียกอะไรเกือกม้าที่กลับรถ
ใช่ครับมีสะพานเกือกม้า
ก่อน ก่อนถึงมันตีนอยู่ตรงตีน
อยู่ตรงตีนสะพานเกือกม้าเลยครับ
ตีนทางขึ้นเกือกม้ากลับรถพอดี
ครับผม
ซ้ายมือก็จะเห็นเลยใหญ่โตเลยเข้ามาตรงนี้โอ้โห
ครับ
แน่นอนเลยแล้วก็มีข้างในก็มี car care
ครับผม
ร้านกาแฟร้านกาแฟด้วย
ครับผมก็มีครบเลยมี
ครบวงจรเลย
car care มีกาแฟแล้วก็มีทั้งตั้งศูนย์ถ่วงล้อมีครบวงจรเลยครับ
อืม ทำเสร็จล้างรถได้เลย
ครับผม
แล้วก็ ทำไมถึงต้องเป็นหมูหยองทำไมไม่เป็นหมูแผ่นหมูยอ
เดิมทีบ้านผมทำโรงงานเกี่ยวกับหมูหยองอยู่แล้วครับ
มายังไง อ๋อประวัติดั้งเดิมคือโรงงานหมูหยอง
ครับผม ก็เพื่อนๆก็เลยเรียกหมูหยองหมูหยองติดปากติดปากกันไปครับ
ก็เลยติดปากกันมาเป็นหมูหยองจนถึงเป็นทุกวันนี้เราบอกเป็นเจ้าสำนักเลย
ครับผม
นะโอ้โหแล้วถ้วยนี่ซื้อที่ไหนมา
อ๋อถ้วยนี้ถ้วยนี้ทำการแข่งขันมาครับ
เอาไม่ใช่ ล้อเล่นล้อเล่น นี่คือช่วยผลงานที่เราบอกการันตีความแรง
ครับผม
นี่ยังไม่หมดนะยกมาไม่หมดข้างในอีกเพียบเลย
ครับผม
ไหนลองพูดถึงถ้วยที่ภูมิใจที่สุดได้เอารางวัลใหญ่ๆมีอันไหนบ้าง
ถ้วยที่ว่าได้มาก็
ผลงาน
ผลงานนะล่าสุดก็ได้ Max Speed เร็วสุดอย่างเงี้ยสี่ใบก็คือ All New ลำใหม่ที่เราเพิ่งทำเสร็จ
อ่าฮะคันนี้เลยข้างหลังนี้เลย
ครับผมแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นรถของทางน้องเอยังเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
แล้วคันนี้ก็ได้ Max Speed ทั้งหมดแปดรุ่นแปดใบครับ
โอ้โหไปงานแข่งงานหนึ่งรับถ้วยกลับมาแปดใบ
ประมาณสิบสามรุ่นครับที่ได้กลับมา
เหรอ
ที่หนึ่งหมดครับ
โอ้โหนี่ไม่แบ่งทีมอื่นเลยคนจัดก็ไม่เคืองเลยหรอว่าไปได้มาเจ้าเดียวเลย Seven Racing Drag เนี่ย
บางทีรถมันมันเข้าที่ด้วยแหละพี่รถเข้าที่ปุ๊บเราไล่ไล่อะไรไปปุ๊บมันบังเอิญวิ่งหัวเขาอย่างเงี้ยก็มันก็ต้องเราก็ต้องได้รับชัยชนะกลับมาครับ
อืม อ่าฮะ
เพราะเราคิดว่าเราทำรถไปพร้อมแล้วนะเราเซ็ตรถไปพร้อมอย่างเงี้ยพอเราไปวิ่งมันต้องไม่เกิดปัญหาอะไรทั้งสิ้นอย่างเงี้ย
อืม
พอวิ่งขึ้นมาปุ๊บเห็นเวลามาปุ๊บลูกค้าก็ภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าเออทำรถวิ่ง
เห็นบอกที่นี่ทำรถเวลาส่งรถส่งมอบรถนี่เขาส่งที่เวลาเลยใช่ไหม
ส่งกันที่เวลาครับ
ส่งที่เวลาหมายถึงว่ายกตัวอย่างคุณผู้ชมเอารถมาทำอยากให้วิ่งได้ประมาณไหนสมมติว่าเอาเลขประมาณวิ่งสัก สิบสามสิบสองกว่าใช่ไหม
ถ้าถ้าวิ่งประมาณสิบ
แล้ว
สาม
step step พื้นพื้น
step พื้นพื้นขับเล่นหลัง
เทอร์โบเดิม
หลังถนนอย่างเงี้ยก็อยู่ราวๆสตาร์ทครั้งแรกก็มันก็ต้องขึ้นอยู่ที่ของด้วยว่าสมมติมีงบประมาณหมื่นหนึ่งก็อาจจะใส่ดันรางไปอย่างเงี้ย
อืม
มีงบสองหมื่น up ก็อาจจะมีดันรางกับหัวฉีด
อ่าด้านล่างหัวฉีด
มันขึ้นตาม step อะสามหมื่น up ก็อาจจะเล่นกล่องใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยยนยันยันไปทำยันเครื่องอ่ะก็อยู่ที่สองแสน
อ่าฮะ
up ขึ้นอยู่แล้วพวกนี้ถ้าทำเครื่องทำเกียร์ทำอะไร
พูดง่ายๆว่า step แบบเต็มเลย
ครับครับแต่
ทำยันเครื่องเกียร์เนี่ยอยู่ในงบประมาณเท่าไหร่
ครับ ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณเกือบเกือบสามแสนนะพี่ประมาณนะครับก็ซื้อรถมาเงี้ยก็ทำเครื่องเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเฟืองท้ายคลัตช์เทศหัวฉีดปั๊มอย่างเงี้ยกล่องควบคุมพวกเนี้ยคือเราใส่ใส่ให้หมดเดินอินเตอร์เทอร์โบอะไรครบวงจรหมดพัดลมพัดลมไฟฟ้าหมดเลยครับ
สามแสน อืม สามแสนนี่อยู่
ครับแต่งห้องคงห้องเครื่องให้เรียบ
แล้วก่อนมันต้องแยกไปเพราะว่าตอนนี้สุดฮิตเลยก็ต้องไล่มาตั้งแต่ เอา D-Max ก่อนเลยอยู่จอดอยู่ใกล้ๆเรา All New เนี่ย
ครับผม
ตอนนี้คุณผู้ชมออก All New มาคันหนึ่ง D-Max
ครับผม
ทางที่ดีที่จะเอามาทำเพราะ D-Max มี สองพันห้าร้อย กับ สามพัน
ครับผม
ส่วนใหญ่เขาเอาเครื่องตัวไหนมาทำกัน
ส่วนมากลูกค้าที่จะซื้อมาก็จะเป็น สองพันห้าร้อย ตัวธรรมดาแค่เป็นกระจกไฟฟ้าเนี่ยครับไม่ใช่ตัวท็อปหรือว่ารองท็อปเล่นได้แต่ถ้าตัวเป็นตัวท็อป
ไม่
วี จี เอส อะระบบสายไฟอะมันควบคุม
อ่าฮะ
มันควบคุมด้วยสายไฟ MAP sensor พี่เวลาเราวิ่งวิ่งวิ่งไปอะแล้วมันจะแบบ เหมือนเช็คจะเด้งอย่างเงี้ยค่า
อ่าฮะ
MAP sensor อ่านอากาศไม่ได้ส่วนมากเขาจะเล่นตัวธรรมดาแล้วก็
เอาตัวธรรมดามาทำง่ายกว่า
ง่ายกว่าครับ
คือถ้าเป็น วี ที เอส ปุ๊บยุ่งยากเรื่องระบบไฟ
มันยุ่งยากระบบสายไฟนิดหน่อยอย่างเงี้ยแต่บางทีถ้าเราจะเปลี่ยนชุดคอยไฟอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็ต้องเสียเสียตังค์เงี้ยแทนที่เรา
อืม เสียเปล่า
เสียเปล่า
พูดง่ายๆซื้อมาไม่ได้ใช้หรือออกอยู่ดี
ใช่ครับผม
แล้วที่เขาบอกว่า สองพันห้าร้อย มา D-Max เนี่ย All New เนี่ยสามารถมาทำเป็น สามพัน ง่ายๆเลย
ก็ถามว่าง่ายไหมมันก็ง่ายพี่เพราะว่าหนึ่งอย่างเราซื้อมาปุ๊บอย่างเงี้ยถ้าบางคนไม่อยากทำเต็มที่ก็ ทำกันซิ่ง
อืม
ลูกสามพัน
ไม่หมายถึงว่าทำไมเขาไม่เอาตัว สามพัน มาทำอ่ะ
คือหนึ่งอย่างสามพันนะถ้าซื้อรถมาจากศูนย์พี่ราคามันค่อนข้างแรง
อ่าฮะ
แล้วถ้าเราทำข้างนอกเนี่ยราคาเท่ากันแต่เราได้ของซิ่ง
อ๋อคือสามารถ อัพจาก สองพันห้าร้อย ขึ้นไปเป็น สามพัน
ครับผม
ได้ง่ายๆ
ได้ง่ายๆกับที่
ในงบเดียวกับ ในงบเดียวกับที่ออกตัว
ที่อ่าใช่แล้วเราได้
สามพันมาแต่ว่าได้เป็นของซิ่งหมดเลย
ได้เป็นของซิ่งหมดเลยอย่างเงี้ยครับ
ก็คือไส้ใน
ไส้ในซิ่ง
มันต้องทำอะไรเขาบอกเปลี่ยนข้อเหวี่ยงเหรอ
ก็มีข้อเหวี่ยงเอาไปยืด balance ครับพอยืด
อ่าฮะ
balance เสร็จปุ๊บเราก็มาขึ้นด้วยการซิ่งการซิ่งเสร็จปุ๊บเราก็คว้านเสื้อตีลูก
อืม
side ขึ้นมาพอตีลูก
ครับ
side เสร็จปุ๊บก็มาหาฝาฝาก็ขัด pot ขุดหลุมวาล์วเกียร์เบาๆตีใบวาล์วใหม่เสร็จปุ๊บก็มา
อ่าฮะ
เดินด้วย cam
อืม
cam ก็ใส่เป็น cam คู่
อืม
เสร็จปุ๊บก็ overhaul เครื่องเสร็จปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บเราขึ้นเกียร์ทำช่วงล่างเลยทีนี้
จบเลย
จบเลยครับรถวิ่งได้
นี่คือ step ก็กลายเป็น สามพัน เลย
มันเปรียบเทียบเป็น สามพันไหมมันไม่ใช่ สามพัน มันกลายเป็น
ก็
สามพัน up
กลายเป็นเกิน สามพัน เหรอคือถ้าทำอย่างนี้
เกินครับกำลังอัดมันเยอะครับ
เกิน สามพัน เลย
เกินแน่นอนครับเพราะข้อข้อเหวี่ยงก็ยืดยืด
โอ้ยงี้ก็คุ้มกว่า
balance ไปแล้วอะ
เอามันยืด balance ไปแล้ว
ครับผมเกินแน่นอนก็คุ้มกว่าแล้วก็ได้เป็นของซิ่ง
อ๋อ มีหน้าเพราะส่วนใหญ่จะเห็นแต่ สองพันห้าร้อย มาทำทั้งนั้นเลย
ครับผม
อืมงบประมาณครับสมมติว่าทำอย่างเงี้ย
ประมาณมันขึ้นอยู่ที่ตัวเลขด้วยพี่ถ้าตัวเลขเอาเลขเอาเลขเวลาอย่างเงี้ย
เอา เอามันต้องมี step หนึ่ง step สอง step สามใช่ไหมถูกไหม
ใช่ครับมันก็จะมีแบบอยู่ที่แสนกลาง
อ่าแสนกลางแสนปลาย
แสนปลาย สองแสน
สองแสน
สองแสนห้าถึงสามแสน
ถึงสามแสน
ครับผม
เอาแบบกลางๆอ่ะแล้วสักสองแสนเนี่ยน่าจะวิ่งได้เวลาประมาณเท่าไหร่
ถ้าสองแสนก็น่าจะวิ่งอยู่ประมาณสิบสองปลายๆพี่สิบสามต้นสิบสองปลายครับ
สิบสองปลาย สิบสามต้น
ครับสิบสาม
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่คนขับด้วย
ขึ้นอยู่กับคนขับแต่ส่วนมากก็ก็ลูกค้าเราก็ให้ลูกค้าขับกันเองเลยแล้วเราก็บอกนิดหน่อย
ใช่ไหม อ่าฮะ เราก็มีการ train ให้ด้วย
เทรนนิดหน่อยแล้วก็
พูดง่ายๆว่าเอารถมาทำที่นี่นอกจากทำเครื่องแรงแล้วมีการ training การขับ drag ด้วย
ครับผมก็
โดยหมูหยองไงเพราะธรรมดาขับเองใช่ไหม
ธรรมดาขับทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ขับแล้วพี่ก็ส่วนมากจะให้น้องๆเป็นคนขับมากกว่า
บอกเด็กรุ่นใหม่แรงกว่า
ครับผมไฟแรงกว่า
อ่ะเราจบไปแล้ว D-Max แล้วถ้ามันเป็น วีโก้แชมป์
วีโก้แชมป์ถ้าเป็นตัววีโก้แชมป์มันจะท้ายรางจะเป็นพวกท้ายราง วี เอ็น วีเอ็น Turbo อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากก็
อ่าฮะวี เอ็น Turbo ส่วนมากเขาเอาตัวไหนมาทำกัน
ส่วนมากจะเอาเป็นตัวธรรมดาเนี่ยแต่วีโก้แชมป์ก็ทำได้แล้วพี่ตอนเนี้ยเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนรางเอารางไปเจาะใหม่เจาะขยาย
อืม อืม
ความจุน้ำมัน
ครับ
เสร็จปุ๊บหัวฉีดเนี่ยแต่ก่อนนี้เราต้องเปลี่ยนเสื้อหัวฉีดเป็นตัวธรรมดาทุกวันนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อแล้วครับ
อ่าฮะ ไม่ต้องละ
คือเราเอาง่ายๆคือเรามันมีมันมีปลายหัวฉีดที่สามารถใส่กับต้น วี เอ็น ได้เลยอย่างเงี้ย
เอามาใส่ได้เลย
ครับแต่ความจริงเราต้องไปซื้อต้น สองหมื่น กว่าซื้อปลายหัวฉีดอีกหมื่นกว่ากลายเป็น สามหมื่น กว่าทุกวันนี้ซื้อแค่ปลายหมื่นกว่าบาทก็ใส่ได้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนต้นแล้ว
แล้วอย่างนี้พอทำอย่างนี้เท่ากับเป็น step ไหนไอ้ที่เมื่อกี้เราว่าหนึ่งสองสามเนี่ย
ก็บางคนก็ทำแค่ขับเล่นพี่มีกล่องคู่หนึ่งมีท่อมีคลัตช์มีเทอร์โบเดินอินเตอร์
กล่องคู่หนึ่งหมายถึง
ก็กล่องโปรกล่อง
กล่อง อี ซี ยู
ทั้งอี
อ่า
ซี ยูทั้ง ดีฟ้าทั้งโปรสปีดสามยี่ห้อ
ก็คือแล้วแต่ว่ามันมีหลายยี่ห้อคือพ่วงกล่องหนึ่งแล้ว
แล้วแต่ว่า ใช่ครับ มัน
และตัวดันรางนี่คือ
ดันรางก็คือส่วนมากดันรางมันจะพ่วงมาอยู่กับกล่องใช่ไหมแต่ทีเนี้ย
ในในกล่องตัวที่เต็มแพงๆหน่อยมันจะมีมาครบเลย
ใช่ครับจะมีมาครบเลย
แล้วไอ้อีกอันหนึ่งในไหนถามแล้วไอ้กล่องที่เขาบอกเขามีคำว่ากล่องยกหัวฉีด
กล่องยกหัวฉีดเนี่ยคือหนึ่งอย่างมันมันเป็นตัวควบคุมระบบ
มันแตกต่างยังไง
ยกเข็มหัวฉีดให้จ่ายน้ำมัน
ครับ อือฮึ
เท่าที่ว่ารถต้องการแต่ตัวดันรางเนี่ยสามารถดึงน้ำมันเข้าไปดันให้ได้ในท้ายรางเต็มแล้วทำให้อัตราการเร่งอะไรอย่างเงี้ยทำรอบเครื่องได้ดีกว่า
ดันรางคือสามารถ อัดปริมาณน้ำมันเข้าไปในรางหัวฉีด
ใช่ครับผม
ได้เต็มตามที่เราต้องการ
ครับผมแต่ถ้าเราดันมากมันก็แตกครับพี่
ส่วนกล่อง อ่าใช่ มีหัวฉีดบวมเลยนะที่เขาแล้วก็ตัวยกหัวฉีดเนี่ยก็คือไปควบคุมตัวหัวฉีดที่จะจ่ายน้ำมันเลย
ครับผม คือ ใช่ครับคือดันรางเราดันเข้าไปอย่างเดียวแต่ถ้าเราดันเข้าไปเยอะๆอย่างเงี้ยมันคลายไม่ทันที่มันออกไม่ทันอย่างเงี้ยมันก็ไปบวมตามเสื้อบ้างตามปลอกบ้างอย่างเงี้ยคือมันมันดันเข้าไปเยอะเกินไปแต่ทีเนี้ยที่มันมียกหัวฉีดเข้ามาเพิ่มเนี่ยก็คือว่าช่วยในการจ่ายน้ำมันดีขึ้นอย่างเงี้ยใช้ไม่หมดมันก็ไหลกลับถังอยู่แล้วแต่มันจ่ายได้ดีขึ้นทำให้พวกเสื้อไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยพังครับประมาณนี้ครับ
อ่า อ่า อ๋อ อืม อ๋อ พูดถึงหัวฉีดแล้วได้ข่าวแวบๆอยู่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีหัวฉีด Seven Racing Drag ด้วย
ครับผมก็ตอนนี้ก็เปิดตัวไปได้ประมาณสักสองเดือนแล้วครับก็ยอดขาย
เป็นมันเป็นหัวฉีดยังไงครับหัวฉีดตัวเนี้ย
เป็นหัวฉีดมันมีทั้ง เอ็น วัน เอ็น ทู เอ็น ที มีทั้งหมดสามเบอร์ถ้าตัววันก็ใส่รถแบบบ้านๆใช้งานใส่เป็นหัวฉีดชุดเดียวรถแรงขึ้นทันทีเลยครับ
อืม หมายถึงรถ standard เนี่ย
รถ standard ครับโดนหัวฉีดไปชุดเดียวก็
เปลี่ยนหัวฉีดชุดเดียว
ครับ
ไม่ต้องมีกล่องไม่ต้องมีอะไรเหรอ
รู้สึกได้แรงม้าเพิ่มขึ้นก็อยู่ประมาณสักยี่สิบสามสิบตัวจากของเดิมครับ
หัวฉีดอย่างเดียวนะ
หัวฉีดอย่างเดียวครับ
โอ้ยเข้าท่าราคาราคา
ราคาพร้อมใส่หน้าร้านอยู่ที่หมื่นสองครับ
หมื่นสองจบเลย
แต่ถ้าใช่แต่แบบถ้าแบบมีลูกค้าแบบว่ามาตัดไปอย่างเงี้ยแล้วไปไปเป็น
มาซื้อไปใส่เอง
เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายอย่างเงี้ยเราก็จะส่งให้อีกราคาหนึ่ง
อ๋อตอนนี้ต้องการตัวแทนจำหน่ายด้วยนะเอาคุณผู้ชมที่ดูอยู่แต่งหวัดรถแรงทั้งหลายก็สนใจเรื่องหัวฉีดก็ติดต่อมาทางหมูหยองได้เลย
ครับผม ครับผม ครับผม
วีโก้เนี่ยถ้าเอา เอา step แบบเต็มๆเลย เอาไปวิ่งแบบเวลาดีๆเลยตอนนี้เขาเวลาดีสุดกระบะเขาเขามันเร็วเขาวิ่งกันเลขไง
ถ้าเป็นถ้าเป็น
เทอร์โบเทอร์โบพูดถึงเทอร์โบเดิมพออ่ะ
เทอร์โบเดิมก็อย่างพวกผมวิ่งก็อยู่ประมาณสิบสองต้นๆนะพี่
สิบสองต้น
ครับผม
วีโก้เนี่ยทำให้แรงเอาวิ่งสักสิบสองต้นเนี่ยใช้งบเท่าไหร่
ไม่น่าจะได้พี่ค่อนข้างยาก
ไม่ได้เหรอ
มันบล็อกเครื่องไม่เหมือนกันพี่
อ้าว ปัญหาอยู่ตรงนี้
แต่ถ้าเปลี่ยนเทอร์โบอ่ะไม่ใช่เทอร์โบเดิมอย่างเงี้ยได้
อ๋อถ้าถ้าเป็นวีโก้ในส่วนใหญ่ต้องเปลี่ยนเทอร์โบแล้ว
ต้องเปลี่ยนเทอร์โบครับต้องเปลี่ยนเป็นใหญ่หน่อยถึงจะวิ่งเท่ากับ
อ่ะ อ่าฮะ
ดี แม็ก อย่างเงี้ย
แล้วเขาใส่เทอร์โบอะไรกัน
ก็ถ้าจะเล่นแบบก็จะวิ่งได้หน่อยแต่มันต้องทำมาครบอ่ะพี่ปั๊มถ้าไม่ทดก็ต้องต้องเป็นสามโล
อืม
ปั๊มติ๊ก regulate ก็คือต้องครบมีของครบหมดทุกอย่างเสร็จปุ๊บ
อืม
ฝา cam ก็ต้องมีเทอร์โบก็ถ้าอยากจะวิ่งแบบต้นๆแบบวิ่งเท่าๆกับพวก ดี แม็ก อย่างเงี้ย มันก็ เปลี่ยนเทอร์โบเป็นพวกฝาหน้าเป็น วี จี เอส เทอร์โบ สามพัน เนี่ยมันก็ยังวิ่งได้
เทอร์โบสามพันนี่ก็ว่ากัน
แต่ถ้าจะเอาสิบสองต้นๆนะพี่มันต้องขยับไซส์เทอร์โบอ่ะกำลังอัดกำลังลมเข้ามาอีกพี่
ก็เป็นเทอร์โบใหญ่แล้วว่างั้นเถอะ
เป็นเทอร์โบใหญ่หน่อยเป็นพวก ที อี อย่างเงี้ยพี่
อ๋อพูดง่ายๆว่า ถ้าจะขุนให้แรงเนี่ย วีโก้เนี่ยเสียเปรียบ ดีแม็ก
ใช่ครับแต่ถามว่าถ้ามันจะทำให้จบแบบไวๆแล้วได้เวลาง่ายๆอย่างเงี้ยพี่ส่วนมากอะรถอะมันก็ตามเทรนอยู่แล้วก็
อืม
Isuzu D-Max ไม่งั้นก็เชฟตัวเก่า
เชฟ
ใช่ครับเชฟตัวเก่ากับ
อืม
D-Max ตัวเก่าอย่างเงี้ยมันขุนง่ายกับ All New อย่างเงี้ยมันขุนง่ายแต่ถ้าไปแบบเราไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าไปนั่งขุนในตัวที่มันแบบมันไม่ใช่แบบที่ว่าแบบตลาดอย่างเงี้ยเราก็บางทีมันเหนื่อยไง
อืม ก็คือมันไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นที่นิยมกันในหมู่วัยรุ่นน่ะที่เอามาแต่งกัน
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะตอนนี้ที่ว่าหลักๆหลายๆมันก็ มันก็มีแต่พวก Isuzu เชฟ Isuzu เชฟตัวเก่าที่เล่นๆกันอยู่ส่วนใหญ่แต่ทุกวันนี้เราก็ต้องพัฒนาพอมีรถรุ่นใหม่ออกมา
ส่วนใหญ่ใช่ไหม
Isuzu All New เงี้ยเราก็ต้องทำให้มันได้เวลาใกล้เคียงกว่านี้ ประมาณนี้ครับ
อ่ะเราพูดถึงอย่างนั้นเรามาพูดถึงเชฟมั่ง
ครับผม
อย่างเชฟตอนนี้ที่เขามาแต่งมาทำกันต้องเป็นตัวไหนรุ่นไหนเครื่องอะไรยังไง
เปรียบเทียบหมายถึงตัวเก่าหรือตัวใหม่อะพี่มันมีทั้งอเชฟตัวใหม่กับเชฟตัวเก่า
เอาทั้งสองตัวเลยเริ่มที่ตัวเก่าก่อน
เริ่มที่ตัวเก่าถามว่าที่ทำเหมือนกับ ดีแม็ก ทุกอย่างเลยครับ
ก็คือลักษณะเดียวกัน
ลักษณะเดียวกันวิ่งเท่าๆกันไม่หนีกัน
ไม่หนีกันเลยเหรอคือทำออกมาแล้ววิ่งพอๆกัน
ไม่หนีกันครับ body เดียวกันเครื่องยนต์เดียวกันเทอร์โบเหมือนกันเกียร์เหมือนกันวิ่งไม่หนีกัน
หมายถึงเชฟตัวเก่านี่วิ่งเข้า All New เลยเหรอถ้าทำแล้ว
วิ่ง วิ่งเท่ากับตัวเนี้ยพวกสองตัวเนี้ยมันวิ่งกว่า All New อีกพี่
อ๋อคือโฉมเก่าเนี่ยเหรอ
ผมเก่าวิ่งกว่าครับ
วิ่งกว่า All New
การจุดระเบิดของพวกระบบไฟดีกว่า
อืม
เพราะอย่างที่ All New ที่ผมไม่ได้เปลี่ยนชุดสายไฟเพราะผมโดนตรวจ มีการตรวจชุดสายไฟถ้าไม่ใช่ชุดสายไฟเดิมไม่ได้
อ๋อในระบุในเวลาเราไปลงแข่งเขาระบุไว้อยู่
ครับ All New ต้อง ใช่ All New ต้องเป็นชุดสายไฟเดิม
ถ้าเป็น All New ต้องชุดสายไฟเดิม
ครับผมเพราะว่ามันตรวจกล่องกันได้พี่
แต่เป็นพวกเนี้ย พวกเนี้ย
พวกนี้ไม่ต้องใส่ได้เต็มที่เลยครับผม
ไม่ใส่เต็มเลย
เพราะ All New เขากำหนดแยกรถอยู่แล้วก็จะสี่ประตูจะ
อ๋อ
cab จะหัวเดียวรวมกันแต่ชุดสายไฟคุณต้องเป็นชุดสายไฟเดิม
ครับ
ถ้าไม่เดิมถ้าวันไหนคุณสมมติคุณแข่งชนะอย่างเงี้ยหรือว่ายังไงเงี้ยถ้ากรรมการตรวจขึ้นมาเงี้ย
เขามีการตรวจสอบ
มีการตรวจสอบถ้าเปิดขึ้นมาเจอกล่องรุ่นเก่าก็จบแค่นั้นเองครับ
อ๋อ อืมเชฟนี่ค่าใช้จ่ายในการทำ
เชฟตัวเก่าใช่ไหมพี่ราคาพอๆกับ
อืม
ที่ผมบอกไป
ประมาณดีแม็กเมื่อกี้ก็คือไล่กันไปตั้งแต่ แสนแสนห้าสองแสนแล้วแต่จะเอาเวลาขนาดไหน
ครับผม ครับผม แต่แล้วมันมันก็มี step ขับเล่นพี่บางคนก็ไม่ได้ทำถึงขนาดนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเราว่ากันนะ step แบบ step แบบเขาบอกเราเรียกว่า step วิ่งถนนใช้งานได้ด้วย
ครับผม
ที่พูดกันติดปากว่ารถพ่วงกล่องดันรางอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็คือไม่ได้ทำอะไรมากแค่พ่วงกล่องเฉยๆอ่า
ใช่ครับ พ่วงกล่องก็ติดดันรางเพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยพี่ก็ได้แรงม้าประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตัวแล้ว
ขึ้นมาจากเดิมสี่สิบโอ้ไม่ใช่น้อยนะ
ขึ้นมาจากเดิมครับ ครับผม
ขึ้นมาห้าสิบตัวนี่ขับรู้สึกเลยนะ
อัตราการเร่งอัตราการออกตัวอัตราการเบิ้ลทุกสิ่งทุกอย่างพี่ ดีกว่าแน่นอน
แล้วมันจะกินเอาถามเรื่องหนึ่งก็ได้ถามให้คุณผู้ชมเลยมันพ่วงกล่องดันรางไปแล้วเนี่ยมันจะ มีผลเสียยังไงกับเครื่องยนต์ไหมหรือว่ามันอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยมันจะกินมากกว่าเดิมเยอะไหม
การสิ้นเปลืองน้ำมันพี่ถามว่าสิ้นเปลืองไหมสมมติเราขับอ่ะสิบห้าโลลิตร อาจจะขับประมาณสักสิบสี่โลลิตร
อืม
กินหน่อยเดียวแต่ถามว่าขับ
ก็หน่อยเดียว
feeling การขับดีกว่าไหมดีกว่าแน่นอนครับ
วิ่งกว่าเดิมแน่นอนเพราะมันขึ้นมาตั้งสี่ห้าสิบแรงม้า
วิ่งกว่าเดิมแน่นอน ครับผม
เอออย่างนี้
ประมาณนี้ครับ
คุณผู้ชมที่สนใจจะตกแต่งสมมติว่าเป็นกระบะเดิมๆเอา step step เขาบอกเขาเรียก step บ้านๆพ่วงกล่องดันรางเนี่ยควรจะใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่หมูหยองแนะนำ
ครับผม ทำเบ็ดเสร็จพร้อมติดตั้งพร้อมทำท้ายลงท้ายรางระบบน้ำมันสามทางข้างล่างให้ด้วยนะครับเบ็ดเสร็จเลยอยู่ที่ เก้าพัน ครับ
เก้าพันบาทเอง
ครับผม
เก้าพันบาทนี่แรงขึ้นมาสี่สิบแรงม้า
ครับผม
โอ้โหสี่สิบห้าแรงม้านี่ไม่ถึงหมื่น
ครับผมไม่ถึงครับ
มีหน้ากระบะเดี๋ยวนี้มันแรงกันจังเลย งบประมาณไม่ได้สูงเลยนะ
ก็ก็ทำราคาตายตัวอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแล้วพี่
เหรอ
เพื่อนๆในกลุ่มจะรู้หรือว่าพวกที่เล่นรถนะจะรู้แบบว่าเออหมูหยองเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบประมาณแบบว่าเราเน้นพวกกันมากกว่า
จะรู้กัน อย่างนี้คุณผู้ชมในรายการ Speed Talk ของเราอยากแรงเข้ามาหาหมูหยองได้เลยไหม
ได้ครับถ้ามาจากถ้ามาจากบอกว่ามาจากรายการ
ได้เลย มาบอกเลยนะว่ามาจาก Speed
อ่าจะมีส่วนลดอีก
Speed Talk หรือ Speed Channel เดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้อีกหมูหยอง
ครับผม
ใจดีจัดให้
ครับผม
พูดง่ายๆงบประมาณไม่ถึงหมื่นอะแรงขึ้นมา
ครับ
สี่สิบห้าสิบ แรงม้านี่โอ้โหขับสนุกแล้วรถละ
ครับผม
นะ
ครับ
แล้วบอกรายละเอียดนิดนึงอย่างกล่องนี่ใช้กล่องของอะไรฮะ
ก็ถ้าเป็นดันรางก็มีทั้งคิว อี ซี ยู คิว พี่แล้วก็มีทั้งโฟสปีด
มีให้เลือกเลย
ครับแล้วก็มีดีฟาส
อือ
แต่อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบยี่ห้อไหนแต่ถ้าให้เราแนะนำเราก็สามารถแนะนำสามยี่ห้อนี้ได้เพราะเราก็ใส่ให้ลูกค้ามันก็จบทุกคันไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยมีปัญหากับกับกับพวกรถน้อยคันมากที่จะแบบว่าเออนานๆถึงจะเจอทีแบบว่าเออแบบ
อ่าฮะ
หัวฉีดอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ถามว่ารถมันเขาใช้มานานแล้วอย่างเงี้ยพอเขาใช้มานานเสร็จปุ๊บแล้วก็ มันก็คือการสึกหรอ
มันก็ถึงเวลาอายุของมัน
อ่าถึงเวลาก็ต้องมาเปลี่ยนพอเปลี่ยนออกก็ปุ๊บก็ใช้ยาวๆเลยทีนี้
อย่างนี้เราพูดถึงข้อเสียมาหน่อยทำ step แรกอย่างเงี้ย step ต้นๆพ่วงกล่องดันรางเฉยๆเนี่ย
ครับผม
ข้อเสียมันส่วนใหญ่จะไปเจอปัญหาอะไรมั่งที่มันจะทำให้
ที่ที่ที่จะเจอกันปัญหาที่ไปเจอกันหลายๆอู่ที่น่าจะเจอกันก็น่าจะประมาณลูกปั๊มปั๊มแตก
อืม
ร งแตก
อันนี้หมายถึงดันมากไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ดันมากไปก็อย่างอย่างทางของเราที่ว่าเราไม่ค่อยเจอปัญหาเพราะเราเน้นเน้นขายเน้นขายตรงที่ว่าจูนด้วยคอมพิวเตอร์พี่ถ้ามันสุดคือสุดถ้าเราบอกว่าไม่ไหวแล้วนะก็คือไม่ไหว
ครับ ก็คือเราเผื่อไว้แล้วเอาแค่แบบกำลังดีไม่ไปเค้นมันมากไป
เราเผื่อไว้แล้ว ใช่ก็คือแบบว่าเออคือแบบแต่ก่อนนะผมก็เคยใช้ที่ว่าออกมาใหม่ๆสมัยนั้นนะจูนคอมไม่มี
อ่าฮะ
เราก็ต้องใช้ไขควงไขเพราะเราไขไปมากๆเข้าคือเราเหมือนเราจับจุดไม่ถูกอะว่าเราไปกี่รอบแล้วกี่รอบแล้วบางทีมันงงไงกี่รอบแล้วมันแก๊สขึ้นแก๊สขึ้นเรื่อยๆพอวิ่งไปวิ่งไปรถดับไปเลยพี่ปั๊มแตกครับก็ต้องมาเสียค่าปั๊มอีกหมื่นกว่าบาท
อืม โอ้โห
แล้วทีนี้ไม่พอก็ลองใหม่อีกลองใหม่ปั๊มแตกอีกก็หมื่นกว่าบาทอีกเราคิดไปคิดมาโอ้โหรู้อย่างนี้ติดพวกจูนคอมไปทีเดียวก็จบแล้ว
อืม ทุกวันนี้ง่ายแล้ว ก็คือเป็นกล่องที่สามารถพ่วงกับคอมมีโปรแกรมจูน
กับ กับโน้ตบุ๊กได้ครับ
ใช่ไหมคือแต่จริงๆกล่องมันมีทั้งแบบที่ พ่วง ใช้โปรแกรมจูนกับกล่องที่เป็นเหมือนว่าเป็น manual ใช่ไหม
มี จูนมือ ครับผมเป็น manual ก็คือไขสามารถไขไขได้
อย่างราคาเมื่อกี้ที่บอกเนี่ย เก้าพันแรงเลยได้ใช้กล่องอะไร
เป็นกล่องโปรสปีดครับ
ก็คือพ่วงกล่องพ่วงแบบนี้แล้ว
ครับผมแล้วก็เป็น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 คิ้ว
อ๋อ
อี ซี ยูคิ้วที่ใช้นะก็แล้วก็จะมีระบบให้คุณวันไหนคุณอยากขับแรงคุณก็เปิดกล่อง
อือ อ๋อมีโหมดมีสวิตช์ให้เลือก
ใช่ครับถ้าคุณไม่อยากขับ ขับขับสมมติจะไปตลาดขับเบอร์ที่หนึ่งโอ้ยวันนี้รีบไปธุระขับเบอร์ที่สอง
อ๋อมีเลเวลให้เลย
วันนี้ไม่รีบ วันนี้ไม่รีบขับชิวๆกินลมปิดกล่องวิ่ง standard เป็นรถ standard เหมือนเดิมครับ
อ๋อ standard อ๋อถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้มัน
ครับผมแต่ส่วนมากก็ผมก็ไม่เคยเห็นใครปิดนะพี่
เออเข้าท่า ไม่มีใครปิดแล้วใครติดไปแล้วไหนๆก็ติดแล้วนะ
<laughs> ครับผม ก็ใส่กันยับเลยครับ
อยู่ในซอยก็ต้องแฮกหน่อยฮะเอออ่ะวันนี้เราพูดถึงครบแล้วในบรรดากระบะทั่วไปที่มีกันอยู่ตอนนี้
ครับผม ครับ
ทีนี้เรามาพูดถึง เรื่องจุดด้อยของมันที่เราคุยแต่เรื่องดีๆในบรรดา โตโยต้าอีซูเชฟ
ครับ
ไอ้เดี๋ยวก่อนขาดไปยี่ห้อจริงๆนิสสันน่ะ นาวาร่าเขาไม่ทำกันหรือว่าไง
นาวาร่า หนึ่งอย่างนาวาร่า ทำแล้วมันมันค่อนข้างทำแบบว่าทำแล้วมันสู้ตัวพวกนี้ไม่ได้พี่เครื่องยนต์อะบ็อกเซอร์มันข้างในอะ กำลังอัดมันสู้พวกนี้ไม่ได้พี่พอพวกนี้มันทำแล้วมันวิ่งกว่าคนมันก็
เหรอ ไอ้อีกเอาอีกอันหนึ่งโทษทีมิสมิสโซอีก
ในสูตรไททันไททันก็ทำได้พี่ไททันโอเคหน่อยยังโอเคยังโอเคโอเค
ไททัน ถ้าถ้าเทียบกันแล้วมิไททันทำ กับกับนาวาร่าเอาไททันมาทำดีกว่าเหรอ
เอาไททันมาทำดีกว่าพี่
เพราะว่าจริงๆแรงม้าเดิมๆมันก็เยอะกว่าเพื่อนแล้วนะ
เยอะครับไททันถ้ายิ่งเป็นตัวใหม่หรือว่าเป็นพวก
เหรอ
วี เอ็น Turbo ที่ออกมาใหม่ๆนะตัวนั้นเจ๋วเลย
แต่ทำไมไม่ค่อยมีใครทำกัน
ก็หนึ่งอย่างพี่ใครใครก็อยากแรง
อืม
ถามว่าพี่อยากแรงไหมพี่ก็ต้องอยากแรง
อ่า
ก็ต้องขายรถคันเก่าซื้อ D-Max ซื้อ All New อย่างเงี้ย
เอาง่ายกว่ามันจบกว่าใช่ไหม
ง่ายกว่ามันจบมันทำเหมือนเหมือนว่าทำทำไปแสนห้า แต่วิ่งเท่ากัน
อืม
ใช่ไหมแต่วิ่งเท่ากันกับกับพวกทำเก้าหมื่น
อ๋อคือว่าถ้าจะเอาแบบเต็มสูบอย่างเงี้ย
ครับผมมันก็คือแบบสมมติทำดีแม็กทำเก้าหมื่นไททันปาไปแสนกว่า
จะเอาแบบเอาแบบเสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้เนี่ยที่ออกไปเนี่ยอีทอีทอีทไปเนี่ย
อันนั้นก็อยู่อันนั้นก็อยู่ราวๆประมาณเจ็ดแปดหมื่นพี่
เหรออันนี้คือทำเต็มแล้ว เอ้ยเดี๋ยวก็เราข้ามไปนี่ไป เมื่อกี้เราพูดถึงไอ้ที่ทำงบประมาณไม่ถึงหมื่นเนี่ยแค่พ่วงกล่องด้านล่างเนี่ยจริงๆแล้วสามารถโนวาร่าทำได้ไหม
ครับผม ได้ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
ได้ครับ
ไททัน
ได้ครับ
คือได้ทุกยี่ห้อ
ได้ทุกรุ่นได้ทุกยี่ห้อ
แต่ถ้าเราก็พูดถึงเจาะลึกถึงรายละเอียดไปแล้วถ้าจะเอาแรงแบบใน step ต่อๆไปเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ก็ทำกันจะเป็นพวกอีซูกับโตโยต้า ใช่ไหม
ก็ที่เห็นเห็นมากๆหูมากๆตาตอนนี้ก็จะเป็นพวก อีซู ปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ประมาณนี้ครับพี่แล้วก็โฉมใหม่ออกมาก็คือเป็นตัว
อืม
All New วัยรุ่นก็จะเล่นเยอะแล้ว All Shape ก็คือตามออกมา
อืม
แต่ตอนนี้ถามว่าจุดด้อยของ All Shape มันก็มีเยอะพี่
จะบอกว่ากล่องมันเป็นอะไรนะ อี ซี ยู เป็นสามสิบสองบิตเหรอ
ไม่ใช่ครับเป็นควบคุมด้วยบอสพี่
อ๋อเป็นกล่องบอส
กล่องบอสปั๊มบอสอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่แบบเหมือนตัวเก่าควบคุมด้วย
อืม
อี ซี ยู สามสิบสอง บิตทำง่ายกว่าแต่ตอนนี้ก็พยายามหาจุดบอดของมันก็เจอหลายอย่างพี่ก็แก้ได้แล้วครับ
อ่าฮะ แค่ได้ตอนนี้
จากที่ปัญหาเราใส่กล่องไปวิ่งไปเช็คเด้งไปอะไรไปอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็สามารถ
จบแล้ว
จบแล้วครับก็สามารถทำแรงได้แต่ทีนี้เครื่องก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดี
อือฮึ
ก็มันหมดเยอะพี่มันต้องหมดเยอะมันถึงจะวิ่งเท่ากับพวกตัวเก่าอ่ะ
อ๋อ
แต่ทีนี้เราก็ต้องทำตามใจลูกค้าเพราะลูกค้าซื้อมาอยาก
เราซื้อก็ออกรถใหม่มาแล้วอ่ะอยากแรงอ่ะ
ใช่ครับอยากวิ่งซื้อมาแล้วก็ก็ต้องทำพอทำปุ๊บเออพอเห็นเวลาก็สิบสามกลางๆกันก็เอ้ยโอเคแล้ววิ่งหลังถนนกันก็ได้
แต่พี่ผมเชื่อเหลือเกินว่าคือรถพวกนี้บางทีมันยังออกมาใหม่
ครับผม
ช่างก็จะค่อยๆมีวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ
ครับผม
พอถึงเวลาและจุดหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวมันก็แรงเองอะนะ
ครับ ใช่ครับผม
เราใช้เวลาหน่อยแล้วเรามาย้อนถึงรุ่นเก่าๆมั้ง
ครับ
เมื่อกี้ไอ้ของเราพูดถึงข้อเสียเคยได้ยินมาอีสุเขาบอกอะไรก้านขาดเหรอ
จะเป็นตัวก้านขาดก็น่าจะเป็นพวกตัว All New มากกว่า
ออนิว
All New ก้านขาดก็ก้านก็คือมันเป็นก้านแบบค่อนข้างเปราะ
สาเหตุมันสาเหตุมาจาก
คือหนึ่งอย่างก้านมันไม่มีความแข็งแรงอะพี่
ครับ
ครับก็คือเป็นตัวทำออกมาแบบเหมือนคล้ายๆประหยัดต้นทุนอะ
อืม
อะไรประมาณนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาออกแบบกันมายังไงแต่พอมาใส่เสร็จปุ๊บข้อเหวี่ยงขาดบ้างเอ่ยก้านขาดบ้างเอ่ยแต่เราแก้ปัญหาตรงที่ว่าแหมมันรื้อเครื่องออกเลย
ตอนนี้เป็นการซิ่งเลย
เป็นการซิ่งข้อ สามพัน balance ทำฝาทำ cam ทำอะไรเหมือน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 กับตัวเก่าอ่ะ
อ่าฮะ
ทำให้เหมือนกันทุกอย่าง
ก็จบละ
จบแล้วแค่นั้นเอง
ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาละ
ครับผม
แล้วทางฝั่งโตโยต้า
ทางฝั่งโตโยต้าถามว่าทำออกมาไม่มีไม่มี
มีปัญหาอะไรบ้างที่ทำ
ลูกโตโยต้าใหญ่อยู่แล้วก้านใหญ่อยู่แล้วไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับ
ไม่ค่อยมีคือ
ครับผม
บทถ้าเกิดมันจะพังเนี่ยโอกาสเป็นไปได้น้อยกว่าว่างั้นเถอะโตโยต้า
ก็ถ้าพังทีก็ทั้งตัวพี่
ถ้าพังก็พังหมด
ครับผม
เละเลย
สายพานไท timing ขาดอย่างเงี้ยพังทั้งตัวเลยพี่
อ๋อนั่นเรื่องใหญ่เลย
ครับผมก็คือพังครับพังทั้งตัวเลย
อย่างนี้แนะนำคุณผู้ชมนิดหนึ่งที่ที่เขาโมโมรถกันทั้งหลายเนี่ย
ครับ
จากประสบการณ์หมูหยองเนี่ย
ครับผม
โตโยต้านี่ควรจะต้องระวังในเรื่องของ อย่างอันนี้แรกๆแล้วเมื่อกี้คือเรื่องสายพาน timing
ครับผม
อย่าประหยัดต้องเปลี่ยนใหม่ตลอด
ครับผมก็
แล้วมีอะไรอีก
ก็ไม่ค่อยมีอะไรโตโยต้ารักษาง่ายพี่
อืม
กับพวกอีซูพวกนี้รักษาง่าย
นะฮะ
จะเป็นตัวที่ว่าน่าควรระวังก็เป็น All New มากกว่า
All New อีซู
ครับ ออสอีซู
อีซูตัวใหม่เนี่ย All New D-Max เนี่ย
ครับผม ครับผมจะเป็นตัวนี้
ข้อควรระวังมันอะไรมั่ง
ก็ซื้อรถมาส่วนมากบางคนว่าติดแค่กล่องก็ก็แหย่งๆกันแล้วครับ
คือพ่วงกล่องอย่างเดียวก็แหยงๆแล้วเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า
ใช่ครับผม ก็คือหนึ่งอย่างคือมันเปราะพี่
เหรอคือถ้าเทียบกันทั้งหมดเนี่ยคือ
เปราะ เปราะ
All New ไม่เครื่องเปาะสุดว่างั้นเถอะ
เปราะหมดทุกรุ่นเลยพูดดังไปไม่ได้
เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็พูดถึงประสบการณ์จริงอ่ะ
ครับผม
จากที่เราเคยรื้อเคยเคยทำมา
ครับผม All New เป็นเครื่องที่เปราะกว่า
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเราทำไปแล้วทำให้มันเหมือนตัวเก่ามันก็ไม่เปราะ
อันนั้นหมายถึงเอามารื้อหมดเลย
มารื้อหมดเลยครับ
นั่นคือต้อง
บางคนออกมามีนะพี่ซื้อรถมาอย่างเงี้ยกลัวเปลี่ยนก้านเปลี่ยนข้อเหวี่ยงเลย
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
เปลี่ยนแค่นั้นนะบางคนก็เปลี่ยนแค่ก้านอย่างเดียวพี่ลูกเลิกยังเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ก้านก็ใช้ได้แล้วครับ
แต่ถ้าทำแค่ตรงนี้ก็ถือว่าจบเลยใช่ไหม
จบแล้วครับ ก็หงายท้องเลยพี่ยกออกมาหงายข้างในเลย
อ๋อ ก็คือเปิดแข้งเลย
เปิดแข้งเลยแล้วก็เปลี่ยนก้าน
เปลี่ยนก้านเป็นข้อเหวี่ยงที่
บางคนบางคนบางบางคนก็ไม่เปลี่ยนพี่ใช้ข้อเหวี่ยงเดิมแค่นั้นเอง
เหรอ งบประมาณเท่าไหร่ถ้าทำประมาณเอา All New เนี่ย
ถ้าซื้อซื้อถ้าอยู่ที่ว่าถ้าเราทำเยอะหรือทำน้อยทำแค่เปลี่ยนก้านมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกพี่ประมาณสองหมื่นกว่าบาทเกือบสามหมื่นประมาณ
สองหมื่นกว่าบาทใช่ไหมก้านเป็นก้านซิ่งชุดหนึ่งใช่ไหม
การซิ่งชุดหนึ่งอย่างเงี้ยใช้ยาวๆเลยพี่ไม่ต้องกลัวพังไม่ต้องกลัว
ทีนี้ก็ยาวๆเลย
ยาวๆไม่ต้องกลัวเครื่องระเบิดอะไรอย่างเงี้ยใช้ยาวๆ
แล้วหมูหยองแนะนำไงควรจะทำก่อนหรือว่ารอให้มันพังก่อนถ้าพังก่อนมันมันไม่แค่นี้เดี๋ยวใช่ไหม
หนึ่งอย่างถ้ามันพังก่อนอย่างเงี้ยพี่เสื้ออย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวไปเสื้อลามไปอีก
ข้อเหวี่ยงอย่างงี้บางทีแทนที่เราจะเก็บของเอาไว้ใช้ต่อได้อย่างเงี้ยพี่ใช้อะไรไม่ได้เลย
พูดง่ายๆเอาให้ safe ที่สุดเนี่ย
เอาให้ safe ที่สุด
เอามาเปิดแข้งเปลี่ยนก้านกันซะก่อนเลย
ใช่ครับ
ตัดปัญหาที่เขาว่าก้านขาดก้านขาดกัน
ถ้าถามว่ามันยังขับได้ไหมพี่บางคนผมก็ทำไปเยอะนะ
อืม
ทำเต็มที่เหมือนกันแต่เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ผมก็อยากจะรู้ว่ามันจะขาดไม่ขาดผมก็วิ่งในสนามก็ได้สิบสามต้นนะ
เหรอ
วิ่งอยู่สิบสาม สองยืนพื้นเลยครับเครื่องสองพันห้าร้อย
อ่าฮะ
แคมฝาไม่มีไม่แตะ ใช้ข้อเดิมก้านเดิมลูกเดิมเกียร์เดิมเฟืองท้ายเดิม
นี่มันเนี่ยคันนี้มันเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เต็มที่แล้วครับ
เออคันนี้ทำเต็มหมดแล้วนี่การข้ออะไรครบหมดแล้ว
อันนี้เต็มที่ เครื่องขยายความจุหมดเรียบร้อยหมดแล้วครับ
อ๋อ
จะมีก็มีคันขาวข้างในเดี๋ยวได้เห็นแน่
อ่าอ่าเดี๋ยว
สองพันห้าร้อย standard
อย่างนั้นเดี๋ยวต้องให้หมูหยองพาทัวร์ต้องไปดูแต่ละคันที่เราพูดพูดกันแล้ว
ได้ครับผม
ว่าคันไหนทำอะไรยังไงบ้าง
ครับผม
แล้วก็นี้วันนี้เราคุยกันมาซะยาวเลย
ครับผม
แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องรถที่ยังไม่ไปดูแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราต้องพักเบรกโฆษณากันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับหมูหยอง
ครับ
Seven Racing Drag กันต่อ